หุ้น TPIPL ประกอบธุรกิจอะไร TPIPL มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า บริษัท ทีพีไอโพลีน จำกัด มหาชน อยู่ในหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง หมวดวัสดุก่อสร้าง เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าสามศูนย์ ในนามบริษัทโพลีน จำกัด โดยกลุ่มตระกูลเลี่ยวไพรัตน์ ประกอบธุรกิจเป็นตัวกลางในการจัดซื้อเม็ดพลาสติก พี อี จากบริษัท ที พี ไอ ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัท ไอ อาร์ พี ซี ต่อมาบริษัทโพลีนจำกัด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าสามสอง และในเดือนมีนาคม พศสองห้าสามสาม ได้รับโอนกิจการผลิตเม็ดพลาสติก แอล ดี พี อี และสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากบริษัท ที พี ไอ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของบริษัทในเครือ ที พี ไอ โพลีน แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท หนึ่ง วัสดุก่อสร้าง แบ่งออกเป็น ห้า ธุรกิจ หนึ่ง ธุรกิจปูนซีเมนต์ ปูนเม็ด และปูนสำเร็จรูป บริษัทมีโรงงานปูนซีเมนต์ สี่ สายการผลิต กำลังการผลิตรวม สิบสามจุดห้า ล้านตันต่อปี และโรงผลิตปูนสำเร็จรูปอีกจำนวน สาม โรง ตั้งอยู่ในพื้นที่แห่งเดียวกัน โดยติดกับเหมืองหินปูนของบริษัทในจังหวัดสระบุรี กำลังการผลิตปูนซีเมนต์ของผู้ผลิตในประเทศไทยปี สองห้าหกสาม อันดับหนึ่งก็เป็นของปูนซีเมนต์ไทยอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองก็ปูนซีเมนต์นครหลวง ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสามเป็นของ ที พี ไอ โพลีน ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการจำหน่ายทั้งหมดในประเทศ นอกจากนี้ยังสามารถนำพลังงานความร้อนทิ้งจากกระบวนการผลิตของโรงงานปูนซีเมนต์และพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ มาผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งผลให้กลุ่มบริษัท ที พี ไอ โพลีน เป็นผู้นำในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานเชื้อเพลิงขยะ ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนเพื่อสิ่งแวดล้อม สอง ธุรกิจคอนกรีตผสมเสร็จ เป็นผู้ผลิตคอนกรีตผสมเสร็จรายใหญ่อันดับสามของประเทศ โดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณการจำหน่ายทั้งหมดในประเทศ สาม ธุรกิจกระเบื้องคอนกรีต โรงงานผลิตกระเบื้องคอนกรีตประกอบด้วยกระเบื้องพื้นคอนกรีต กระเบื้องหลังคาคอนกรีต และชุดครอบ กำลังการผลิตอยู่ที่ สิบหก ล้านแผ่นต่อปี สี่ ธุรกิจไฟเบอร์ซีเมนต์ บริษัทมีโรงงานผลิตกระเบื้องซีเมนต์ที่ดำเนินการผลิตแล้ว สี่ สายการผลิต ซึ่งใช้เทคโนโลยีดิจิตอลพรินติ้งเป็นรายแรกของประเทศไทย กำลังการผลิตรวม สี่แสน ตันต่อปี ห้า ธุรกิจอิฐมวลเบา โรงงานอิฐมวลเบามีจุดเด่นที่สามารถใช้วัตถุดิบต่างๆ ที่บริษัทผลิตได้เองมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงการใช้ไฟฟ้าและไอน้ำส่วนเหลือจากโรงไฟฟ้าที่มีอยู่แล้ว มาใช้ในกระบวนการผลิตอิฐมวลเบา ซึ่งส่งผลให้มีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน สอง ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ประกอบด้วย สี่ ธุรกิจ หนึ่ง ธุรกิจเม็ดพลาสติก อี วี เอ และ แอล ดี พี อี ซึ่งผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติก อี วี เอ ส่วนใหญ่จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมรองเท้า และเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวในประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเม็ดพลาสติก อี วี เอ คุณภาพสูงในประเทศ โดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการจำหน่ายทั้งหมดในประเทศ และผลิตภัณฑ์เม็ดพลาสติก แอล ดี พี อี สอง ชนิดได้แก่ แอล ดี พี อี Homopolymer และ แอล ดี พี อี Copolymer จะถูกนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิต ผลิตภัณฑ์พลาสติกหลายประเภท โดยมีส่วนแบ่งการตลาดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการจำหน่ายทั้งหมดในประเทศ มีโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง มีกำลังการผลิตรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ตันต่อปี สอง ธุรกิจผลิตแผ่นฟิล์ม ผลิตและจำหน่ายแผ่นฟิล์ม อี วี เอ ประเภทต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง อี วี เอ Encapsulant ซึ่งใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตแผงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทำหน้าที่เสมือนเป็นกาวยึดติดส่วนประกอบทั้งหมดของแผงเซลล์แสงอาทิตย์ มีคุณสมบัติในการปกป้องอายุการใช้งานของแผงเซลล์แสงอาทิตย์ให้ได้มากกว่า ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ด้านคู่แข่งสำคัญภายในประเทศก็จะมีประเทศจีนที่เข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย ส่วนคู่แข่งจากต่างประเทศก็จะมีประเทศจีน เกาหลีใต้ และก็มีผู้ผลิตจากซาอุที่เข้าไปในตลาดอินเดีย ซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า จึงสามารถเสนอสินค้าในราคาที่ต่ำกว่าได้ สอง อี วี เอ Interlayer สำหรับงานกระจกลามิเนต และกระจกนิรภัย และงานกระจกสำหรับตกแต่งอาคารและยานยนต์ และมีผลิตภัณฑ์บราวน์ฟิล์ม เป็นแผ่นฟิล์มพลาสติก ที่ใช้เทคโนโลยีในการเป่าฟิล์มขึ้นรูป แบ่งเป็นฟิล์มยืด ราฟฟิล์ม ฟิล์มคลุมสินค้า ท็อปชีท และฟิล์มกันเหนียวติดแมสกิ้งฟิล์ม แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แผ่นรองกันลื่น เป็นแผ่นฟิล์มพลาสติกอเนกประสงค์สำหรับนำมาใช้ในประโยชน์ในการป้องกันการลื่นล้ม หรือป้องกันรอยขีดข่วนภายในบ้านเช่นในห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ โดยมีสัดส่วนรายได้จากผลิตภัณฑ์ อี วี เอ Encapsulant เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์บาวฟิล์ม เก้าเปอร์เซ็นต์ และผลิตภัณฑ์แผ่นรองกันลื่นอื่นๆ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีเครื่องจักรทั้งหมด สิบ สายการผลิต กำลังการผลิตรวมประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อย ตันต่อปี สาม ธุรกิจกาวน้ำและกาวผง โดยได้นำส่วนที่เกินจากการผลิตเม็ดพลาสติก แอล ดี พี อี และ อี วี เอ กลับมาใช้เพื่อลดมลภาวะและของเสียที่จะปล่อยสู่สิ่งแวดล้อม โดยกาวน้ำ อี วี เอ Emulsion เป็นส่วนประกอบสำคัญในอุตสาหกรรมหลักหลายกลุ่ม ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางเพื่อประสานหรือยึดติดวัสดุเข้าด้วยกัน เช่นงานไม้ งานเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย งานบรรจุภัณฑ์ สลากสินค้า และงานลามิเนชันกับวัสดุต่างๆ ส่วนกาวผงเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุตสาหกรรมก่อสร้าง และวัสดุตกแต่งโครงสร้างอาคาร ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวประสานวัตถุดิบอื่นๆ ให้เข้ากันได้ดี และเพิ่มความแข็งแรงให้กับส่วนที่นำไปใช้งาน ตลาดกาวน้ำและกาวผงยังคงมีอัตราการเติบโตที่ดีทั้งในและต่างประเทศ โดยบริษัทสามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดส่วนใหญ่ในประเทศได้ ด้านตลาดต่างประเทศก็สามารถขยายการส่งออกไปยังกลุ่มประเทศแถบตะวันออกกลางและภูมิภาคอาเซียนได้มากขึ้น สี่ ธุรกิจผลิตแอมโมเนียมไนเตรตและกรดไนตริก บริษัทไนเตรตไทยจำกัดมีโรงงานผลิตตั้งอยู่ที่จังหวัดระยอง เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เคมีสองชนิดได้แก่ แอมโมเนียมไนเตรตและกรดไนตริก แอมโมเนียมไนเตรตจะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตปูนซีเมนต์ เหมืองถ่านหิน เหมืองแร่ อุตสาหกรรมก่อสร้าง และใช้ในการผลิตไนตรัสออกไซด์ที่ใช้ในวงการแพทย์ โดยขายให้ลูกค้าในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรดไนตริกจะถูกนำไปใช้ทำความสะอาดผิวโลหะในวงการอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมสแตนเลสสตีล อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมถุงมือยาง อุตสาหกรรมผลิตแผงพลังงานแสงอาทิตย์ และใช้ในการผลิตไนโตรเซลลูโลส เพื่อใช้ในงานเคลือบผิว โดยขายให้ตลาดในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต่างประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม พลังงานและสาธารณูปโภค ประกอบด้วย สาม ธุรกิจ หนึ่ง ธุรกิจโรงไฟฟ้า โดย TPIPL ถือหุ้น เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจผลิตกระแสไฟฟ้า โดยจัดเป็นผู้ประกอบกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่บุกเบิกกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานขยะในประเทศไทย บริษัทจึงมีความได้เปรียบจากการเป็นผู้บุกเบิกที่มีความรู้ความชำนาญ และสามารถที่จะรับมือกับความท้าทายในอุตสาหกรรมการผลิตไฟฟ้าจากขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันโรงไฟฟ้าได้เปิดดำเนินกิจการเชิงพาณิชย์แล้วจำนวน แปด โรง กำลังการผลิตรวม สี่ร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ โดยขายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภายใต้กำลังการผลิตติดตั้งรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ และขายไฟฟ้าให้แก่ TPIPL ภายใต้กำลังการผลิตติดตั้งรวม สองร้อยหกสิบ เมกะวัตต์ ที พี ไอ Polene Power เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในประเทศ และยังเป็นผู้ผลิตรายเดียวที่มีการขายไฟฟ้าพลังงานขยะในรูปแบบ เอส พี พี มีกำลังการผลิตติดตั้งจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ เมกะวัตต์ และมีปริมาณขายตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม เมกะวัตต์ คิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดสำหรับโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ยังเป็นผู้ผลิตเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ รายใหญ่ที่สุดในประเทศ ทั้งนี้ ที พี ไอ Polene Power จำกัด เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ ทั้งเป็นผู้บุกเบิก และเป็นผู้นำในธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ที่มีประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานขยะมาอย่างยาวนาน และมีการดำเนินงานที่มีประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จึงมีความได้เปรียบคู่แข่งอื่น ทั้งด้านเงินทุนประสบการณ์เทคโนโลยีความน่าเชื่อถือ โดยมีความสามารถในการทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงมาโดยตลอด ปี สองห้าหกสี่ ที พี ไอ Polene Power เป็นผู้ชนะการนำเสนอราคาจัดหาเอกชนร่วมลงทุน ก่อสร้างและบริหารจัดการระบบการกำจัดขยะมูลฝอยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้กำหนดปริมาณขยะขั้นต่ำ สี่ร้อย ตันต่อวัน ระยะเวลาโครงการ ยี่สิบ ปี ได้รับผลตอบแทนในรูปค่ากำจัดขยะมูลฝอย สี่ร้อย บาทต่อตัน ปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สาม ปี และได้รับรายได้จากค่าขายไฟฟ้าจากการกำจัดขยะมูลฝอยตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า เจ็ดจุดเก้าสอง เมกะวัตต์ ในอัตรา ห้าบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย สำหรับ แปด ปีแรก และ ห้าบาทแปด สตางค์ต่อหน่วย สำหรับ สิบสอง ปีถัดไป ที พี ไอ Polene Power ยังคงมีนโยบายในการขยายธุรกิจและเติบโตในธุรกิจโรงไฟฟ้าขยะ โดยเขาร่วมประมูลโรงไฟฟ้าขยะจากภาครัฐ ซึ่งเป็นจุดแข็งของ ที พี ไอ Polene Power เนื่องจาก ที พี ไอ Polene Power มีประสบการณ์และมีศักยภาพพร้อมในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี บุคลากร การเงิน เพื่อที่จะดำเนินการขยายกิจการโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงขยะต่อไป รวมถึงการเข้าร่วมลงทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตามพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนตามนโยบายรัฐบาล สอง โรงงานแปรรูปขยะเป็นเชื้อเพลิงทดแทน อาร์ ดี เอฟ Refuse Derived Fuel โรงแปรรูปขยะเป็นเชื้อเพลิงทดแทน อาร์ ดี เอฟ ของบริษัท ที พี ไอ Polene Power ปัจจุบันมีกำลังการผลิตติดตั้ง โดยการรับขยะชุมชนเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นจำนวน หกพันสี่ร้อย ตันต่อวัน ซึ่งสามารถผลิตเป็นเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ได้จำนวน สามพันสองร้อย ตันต่อวัน ทั้งนี้บริษัทได้ก่อสร้างสถานที่เก็บเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ใหญ่ขนาดถึง หนึ่งแสน ตัน ซึ่งเพียงพอสำหรับการดำเนินงานโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ซึ่งจะเป็นโรงแปรรูปขยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งนี้ภายหลังการขยายการผลิตเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ เสร็จสิ้น ที พี ไอ Polene Power จะสามารถใช้ อาร์ ดี เอฟ เทียบเท่ากับขยะชุมชน หรือขยะสดเทศบาล หนึ่งหมื่น ตันต่อวัน ซึ่งจัดเป็นโรงงานกำจัดขยะชุมชน หรือขยะสดเทศบาลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ แปดจุดห้า ล้านตันต่อปี และกำจัดขยะชุมชนหรือขยะเทศบาลได้ สามจุดห้า ล้านตันต่อปี สาม ธุรกิจสถานีให้บริการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี บริษัท ที พี ไอ Polene Power ดำเนินธุรกิจสถานีให้บริการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด มีสถานีให้บริการน้ำมันจำนวน แปด สถานี สถานีให้บริการก๊าซธรรมชาติจำนวน หนึ่ง สถานี และสถานีให้บริการทั้งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจำนวน สาม สถานี ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด สี่ ธุรกิจสำรวจปิโตรเลียม ดำเนินการโดยบริษัทโรงกลั่นน้ำมัน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด TPIPL ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทเป็นผู้รับสัมปทานในการดำเนินธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม โดยได้ดำเนินการเจาะหลุมสำรวจหนึ่งหลุมบริเวณฐานเจาะ ตำบลด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดชัยภูมิ จากการประเมินผลสำรวจปิโตรเลียม ซึ่งพบปริมาณสำรองแต่ไม่เพียงพอในการพัฒนาเชิงพาณิชย์ จึงทำการยกเลิกการสำรวจปิโตรเลียม ดังนั้นบริษัทโรงกลั่นน้ำมัน ที พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จึงได้ตั้งสำรองค่าเผื่อการด้อยค่าสินทรัพย์ เพื่อการสำรวจปิโตรเลียมเป็นมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ในงบกำไรขาดทุนสำหรับปี สองห้าหกสาม สี่ การเกษตร ประกอบด้วย สาม ธุรกิจ หนึ่ง ธุรกิจปุ๋ยอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ ประมง และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ธุรกิจปุ๋ยอินทรีย์และสารสำหรับพืช ดำเนินการโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนชีวอินทรีย์จำกัด TPIPL ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดำเนินโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองห้าห้าสี่ โดยมีโรงงานผลิตตั้งอยู่ในบริเวณเขตโรงงานปูนซีเมนต์จังหวัดสระบุรี นอกจากนี้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ไปทำปุ๋ยชีวภาพ อาหารเสริมซินไบโอติก โดยใช้จุลินทรีย์ โดยไม่ต้องใช้สารที่เป็นอันตรายกับมนุษย์ ทำให้สามารถปลูกผักโดยไม่ต้องใช้ยากำจัดศัตรูพืช ธุรกิจผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ประมง ดำเนินการโดยบริษัท ที พี ไอ ไบโอฟาร์มาซูติคอล จำกัด TPIPL ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท ที พี ไอ Biopharmaceutical จำกัด เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปศุสัตว์ประมงและสัตว์เลี้ยง โดยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปศุสัตว์ประมงและสัตว์เลี้ยงในปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา พบปัญหาการระบาดของโรคต่างๆ ในธุรกิจปศุสัตว์และประมง โดยการใช้ยาปฏิชีวนะได้ส่งผลต่อโรคดื้อยาที่เกิดขึ้นในฟาร์ม ทำให้เจ้าของฟาร์มตระหนักถึงอันตรายของการใช้ยาปฏิชีวนะในสัตว์ และผู้บริโภคหันมาให้ความใส่ใจในการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ปราศจากสารอันตราย โดยให้ความสนใจบริโภคเนื้อสัตว์ที่ใช้สารธรรมชาติในการป้องกันโรคมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทในการป้องกันโรคในฟาร์มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น คาดว่าตลาดผลิตภัณฑ์สารเสริมชีวนะโปรไบโอติกสำหรับปศุสัตว์และประมงจะยังคงมีแนวโน้มที่ขยายตัวสูงขึ้น เนื่องจากปัญหาการใช้ยาปฏิชีวนะไม่ได้ส่งผลดีต่อภาคธุรกิจ ซึ่งเกษตรกรเริ่มหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติในการป้องกันโรคในฟาร์มมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อสินค้าของบริษัท ธุรกิจผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อสุขภาพ ดำเนินการโดยบริษัท ที พี ไอ รักสุขภาพจำกัด TPIPL ถือหุ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัท ที พี ไอ รักสุขภาพจำกัด เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อุปโภคและบริโภค ซึ่งผู้บริโภคมีการตระหนักถึงความใส่ใจต่อสุขภาพเพิ่มมากขึ้น โดยให้ความสนใจใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสารธรรมชาติ ส่งผลให้ตลาดผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกขยายตัวสูงขึ้น ทั้งนี้บริษัทได้ออกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เพื่อการรองรับการขยายตัวของตลาด ได้แก่เครื่องดื่มประเภทบำรุงกำลัง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ป้องกันฆ่าเชื้อโรคทั้งไวรัสและแบคทีเรีย ซึ่งในปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ ตลาดยังคงมีความต้องการใช้สูง เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ไบโอแซนเพื่อใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำในงานสิ่งแวดล้อม โดยใช้เป็นหัวเชื้อในการปรับสภาพน้ำเสียที่มีปริมาณสารอินทรีย์ไขมันและน้ำมันในปริมาณสูง โดยได้ผ่านการทดสอบจากศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่าไบโอแซนสามารถช่วยลดค่าสารอินทรีย์ในรูป ซี โอ ดี และ บี โอ ดี ของน้ำเสียได้ นอกจากนี้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างผัก ผลไม้และเนื้อสัตว์ก่อนการทำครัวได้ เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย สอง ธุรกิจน้ำดื่มตา TPIPL บริษัทดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำดื่มตา TPIPL ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ ซึ่งเป็นน้ำดื่มคุณภาพปลอดภัยต่อผู้บริโภค โดยผ่านเทคโนโลยีการกรองแบบ Reverse Osmosis System ใช้ปั๊มแรงดันสูงในการกรองน้ำผ่านเยื่อกรองคุณภาพสูงฆ่าเชื้อโรคโดยใช้แสงอุลตราไวโอเลต และนำก๊าซโอโซนมาใช้ในกระบวนการผลิตน้ำดื่มด้วย ได้รับการรับรองคุณภาพจากองค์กรอาหารและยา โดยบริษัทนำมาใช้สำหรับการบริโภคภายในองค์กร และจำหน่ายให้แก่บุคคลภายนอก สาม ธุรกิจรับกำจัดกากอุตสาหกรรม บริษัทดำเนินธุรกิจให้บริการกำจัดกากอุตสาหกรรมจากโรงงานต่างๆ ภายในประเทศ ภายใต้ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานปรับคุณภาพของเสียรวม โดยได้รับอนุญาตโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งนอกจากจะช่วยกำจัดกากอุตสาหกรรมแล้ว ยังช่วยลดการใช้วัตถุดิบและเชื้อเพลิง ซึ่งมีผลให้สามารถประหยัดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ บริษัทยังได้ลงทุนในธุรกิจอื่นๆ ผ่านบริษัทย่อยและบริษัทร่วม ซึ่งครอบคลุมทั้งธุรกิจประกันชีวิต ธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ค้าปลีก ผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม และธุรกิจผลิตและจำหน่ายถุงบรรจุสินค้าเป็นต้น สัดส่วนรายได้ของ ที พี ไอ Polene นะครับ ทั้ง สี่ ประเภท อุตสาหกรรมนะครับ อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง อุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ อุตสาหกรรมพลังงานและสาธารณูปโภค และอุตสาหกรรมการเกษตร จะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง มีส่วนแบ่งทางด้านรายได้มากที่สุดนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ ยี่สิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ พลังงานและสาธารณูปโภค ยี่สิบเอ็ดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านการเกษตรน้อยนะครับ แค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิสัยทัศน์ เป็นบริษัทที่ได้รับความเชื่อถือในระดับสากล เติบโตและสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน